สัพเพปชิมายาทิสัยยสัตาอเวราอภิยาปชานีค่ะสุขีอัตานังปริหะรันตุสัพเพอุตรายาทิสัยยสัตตาอเวราอภิยาปชานีค่ะสุขีอัตานังปริหะรันตุสัพเพทขีนายาทิสัยยสัตตาอเวราอภิยาปชานีค่ะสุขีอัตานังปริหะรันตุสัพเพปุรัติมายาอนุทิสัยยสัตตาอเวราอภิยาปชาอนีค่ะ สุขีอัตานังปริหะรันตุสัพเพปชิมายะอนุทิสัยยะสัตตาเวราอภิยาปชาอนนคาสุขีอัตานังปริหะรันตุสัพเพอุตลายะอนุทิสัยยะสัตตาเวราอภิยาปชาอนนคาสุขีอัตานังปริหะรันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสัยยะสัตตาเวราอภิยาปชาอนนคาสุขีอัตานางปริหะรันตุสัพเพเหติมายะทิสัยยะสัตตาเวราอภิยาปชาอนนคาสุขีอัตานางปริหะรันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายะสัตตาอเวราอภิยาปชาอนีคาสุขีอัตานังปริหะรันตุสัพเพปุรัติญายาทิสายะปานาอเวราอภิยาปชาอณีคาสุขีอัตานางปริหะรันตุสัพเพปชิมายาทิสายะปานาอเวราอภิยาปชาอณิคาสุขีอัตานางปริหะรันตุสัพเพอุตตะลายะาทิสายะปานาอเวราอภิยาปชาอนีคาสุขีอัตานางปริหะรันตุ สัพเพทักขินายะทิสายาปานาอเวลาอพพยาปชาอานิคาสุขีอัตานังปริหะรันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายาปานาอเวลาอพพยาปชาอานิคาสุขีอัตานางปริหะรันตุสัพเพปชิมายะอนุทิสายาปานาอเวลาอพพยาปชาอานิคาสุขีอัตานังปริหะรันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายาปานาอเวลาอัพยาปชาอานิคา สุขีอัตนานังปริหะรันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสัยยะปานาอเวลาอัพยาประชาอณิคาสุขีอัตนานังปริหะรันตุสัพเพเหติมายะทิสัยยะปานาอเวลาอัพยาประชาอณิคาสุขีอัตนานังปริหะรันตุสัพเพอุปริมายะทิสัยยะปานาอเวลาอัพยาประชาอณิคาสุขีอัตนานังปริหะรันตุ สัพเพปุลติมายะทิสายะภูตาอเวลาอภยาปชาอเนคาสุขิอัตนานาปริหะรันตุสัพเพปชิมายะทิสายะภูตาอเวลาอภยาปชาอเนคาสุขิอัตานาปริหะรันตุสัพเพอุตะลายะทิสายะภูตาอเวลาอภยาปชาอเนคาสุขีอัตานาปริหะรันตุสัพเพทักขินายะทิสายะภูตาอเวลาอภยาปชาอเนคาสุขิอัตานาปริหะรันตุ สัพเพปุรัติมายะอนุท uh ิส huh. ัยะภูตาอเวลาอภิยาประชาอเนกค่ะสุขีอัตนานปริหะรันตุสัพเพปชิมายะอนุทิสัยะภูตาอเวลาอภิยาประชาอเนกค่ะสุขีอัตนานปริหะรันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสัยะภูตาอเวลาอภิยาประชาอเนกค่ะสุขีอัตนานปริหะรันตุสัพเพทัคขีนายะอนุทิสัยะภูตาอเวลาอภิยาประชาอเนกค่ะ สุขิอัตนาังปริหะรันต <Bah> ุสัพเพเหติมายาทิสายาภูตาอเวลาอพยาอพยาปะอพยาปชะอเนคาสุขิอัตนาังปริหะรันตุสัพเพอุปริมายาทิสายาภูตาอเวลาอพยาปชะอเนคาสุขิอัตนาังปริหะรันตุสัพเพปุรัติมายาทิสายาปุคลาอเวลาอพยาปชะอเนคาสุขิอัตนาังปริหะรันตุ สัพเพป uh ัชิมายาทิสายาบุคลาอเวราอภยาปชาอนนคาสุขิอัตนานปริหะรันตุสัพเพอุตตลายาทิสายาบุคลาอเวราอภยาปชาอนนคาสุขิอัตนานปริหะลันตุสัพเพทัคคินายาทิสายาบุคลาอเวราอภยาปชาอนีคาสุขิอัตนานปริหะรันตุสัพเพปุรัติมายาอนุทิสายาบุคลา อเวราอพยาประชาอเนคาสุขีอัตานางปาริหะรันตุสัพเพปชิมายะอนุทิสัยยะปุคลาอเวราอพยาประชาอเนคาสุขีอัตานางปาริหะรันตุสัพเพอุตลายะอนุทิสัยยะปุขลาอเวราอพยาประชาอเนคาสุขีอัตานางปาริหะรันตุสัพเพทักินายะอนุทิสัยยะปุคลาอเวราอพยาประชาอเนคาสุขีอัตานางปาริหะรันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปุคลาอเวราอัพยาปชาอนนคาสุขีอัตตานังปาริหะรันตุสัพเพอุปปลิมายะทิสายะปุคลาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปาริหะรันตุสัพเพปุรัติมายะทิสายะอัตตะภาวะปริยาปนาอเวราอัพยาปชาอนนคาสุขีอัตตานังปาริหะรันตุ สัพเพปะชิมายะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาอภยาปชาอนี้ค่ะสุข an สพพีอัต,ตานางปริหะรันตุสัพเพอุตตายะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาอภยาปชาอนี้ค่ะสุข an สีพพอัตานางปริหะรันตุสัพเพทกินัยยะพิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาอภยาปชาอนี้ค่ะสุขีอัตานางปริหะรันตุ ส <im sharing> ัพเพปุรัติมายะอนุทิสัยะอัตตาภาวะปริยาปนาอาเวลาอภยาประชาอเนคาสุขิอัตตานังปริหะลันตุสัพเพมาชิปชิมายะอนุทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาอาเวลาอภยาประชาอเนคาสุขิอัตตานังปริหะลันตุสัพเพอุตตลายะอนุทิสัยะอัตตาภาวะปริยาปนาอาเวลาอภยาประชาอณนคา สุขีอัตานังปริหะรันตุสัพเพทขินัยยะอนุทิสัยยะอัตตภาวะปริยาบรรณาอเวลาอภิยาประชาอเนค่าสุขีอัตนานังปริหะรันตุสัพเพเหติมายะทิสัยยะอัตตาภาวะปริยาบรรณาอเวลาอภิยาประชาอเนค่าสุขีอัตานังปริหะรันตุสัพเพอุปริมายะทิสัยยะอัตตาภาวะปริยาบรรณาอเวลาอภิยาประชาอเนค่า สุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพพาปุรัติมายะทิสายะอิทิโยอเวลาอภยาปชาอเนคาสุขีอัตานานังปริหะรันตุสัพสพาปชิมายะทิสายะอิทิโยอเวลาอภยาปชาอเนคาสุขีอัตานานังปริหะรันตุสัพพาอุตรายะทิสายะอิทิโยอเวลาอภยาปชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ ส,สัพพาทักขินายะทิสายะอิทิโยอเวราอภยาปชาอเนคาสุขีอ <t ú> ัตานางปะิหะลันตุสัพพะปุรัถิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอภยาปชาอเนคาสุขีอัตานางปะิหะรันตุสัพพะปจฉิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอภยาปชาอเนคาสุขีอัตานางปะิหะรันตุสัพพะอุตตรายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอภยาปชาอเนคาสุขีอัตานางปะิหะรันตุ สัพพาทักขนายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอพยาปชาอเนคาสุขีอัตานางปริหารันตุสัพพาเหติมายะทิสายะอิทิโยอเวราอพยาปชาอเนคาสุขีอัตานางปริหารันตุสัพพาอุปริมายะทิสายะอิทิโยอเวราอพยาปชาอเนคาสุขีอัตานางปริหารันตุ สัพเพปุรัติมายะทิสายะปุริสาอเวราอพยาปชาอเนคาสุขีอัตนานปริหะรันตุสัพเพปชิมายะทิสายะปุริสาอเวราอพยาปชาอเนคาสุข e <pe Dr>. ีอ <Then> ัตนานปริหะรันตุสัพเพอุตรายะทิสายะปุริสาอเวราอพยาปชาอเนคาสุขีอัตนานปริหะรันตุสัพเพทัขินายะทิสายะปุริสาอเวราอพยาปชาอเนคาสุขีอัตนานปริหะรันตุ สัพเพปุรธิมายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาอพยาปชาอนิคาสุขิอัตานังปริหะรันตุสัพเพปชิมายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาอพยาปชาอนิคาสุขิอัตานังปริหะรันตุสัพเพอุตลายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาอพยาปชาอนิคาสุขิอัตานังปริหะรันตุ สัพเพทักขนายะอนุทิสายะปุริสาเวราอพยาปชาอเนคาสุขีอัตานางปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายะปุริสาเวราอพยาปชาอเนคาสุขีอัตานางปริหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายะปุริสาเวราอพยาปชาอเนคาสุขีอัตานางปริหารันตุสัพเพปุรัติมายาทิสายะอริยาเวราอพยาปชาอเนคาสุขีอัตานางปริหารันตุ ส, <ITA> สัพเพปะชิมายะทิสายะอริยาอเวราอพยาปชาอนนคาสุข<ส>ีอัตานางปะิหะรันตุสัพเพอุตตะลายะทิสายะอริยาเวราอพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปะิหะรันตุสัพเพทักขีนายะทิสายะอริยาเวราอพยาปชาอณนคาสุขีอัตานางปะิหะรันตุสัพเพปุรถิมายะอนุทิสายะอริยาอเวราอพยาปชาอเนคาสุขีอัตานางปะิหะรันตุ ส Garage, ais, analyze, ัพเพปะชิมายะอนุทิสายะอริยาเวราอพยาปชาอเนคาสุขิอัตานางปะิหะรันตุสัพเพอุตตะลายะอนุทิสายะอริยาเวราอพยาปชาอเนคาสุขิอัตานางปะิหะรันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาเวราอพยาปชาอเนคาสุขิอัตานางปะิหะรันตุ สัพเพเหติมายาทิสายะอริยาเวราอภยาประชานิคาสุขิอัตานังปริหารันตุสัพเพอุปะิมายาทิสายะอริยาเวราอภยาประชานีคาสุขิอัตานังปริหารันตุสัพเพปุลธิมายาทิสายะอนาริยาเวราอภยาประชานิคาสุขิอัตานังปริหารันตุสัพเพปฉิมายาทิสายะอนาริยาเวราอภยาประชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตะลายะทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาประชาอนนคาสุขิอัตตานางปริหะรันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอนาริยาเวลาอัพยาประชาอนีคาสุขิอัตตานางปริหะรันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาอพพยาประชาอนนคาสุขิอัตตานางปริหะรันตุ สัพเพปัชฉิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาปชะอเนคาสุขีอัตานางปะริหะรันตุสัพเพอุตลายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาปชะอเนคาสุขีอัตานางปะริหะรันตุสัพเพทขีนายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาปชะอเนคาสุขีอัตานางปะริหะรันตุสัพเพเหติมายะทิสายะ อนาลิยาเอเวราอภยาประชาเนีคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุปปติมายะทิสายะอนาริยาอเวราอภยาประชาอเนีคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรฐิมายะทิสายะเทวาเอเวราอภยาประชาเนีคาสุขีอัตานางปริหารันตุสัพเพปฉิมายะทิสายะเทวาอเวราอภยาประชาเนีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตะลายาทิสายะเทวาอเวราอพพยาปชาอนีคาสุขีอัตนานปริหารันตุสัพเพทัคีนายาทิสายะเทวาอเวราอพพยาปชาอนีคาสุขีอัตนานปริหารันตุสัพเพปุรถิมายะอนุทิสายะเทวาอเวราอพพยาปชาอนีคาสุขีอัตนานปริหารันตุสัพเพปชิมายะอนุทิสายะเทวา อเวราอภพยาประชาอเนคาสุขีอัตานางปริหะลันตุสัพเพอุตลายะอนุทิสายะเทวาอเวราอภพยาประชาอเนคาสุขีอัตานางปริหะลันตุสัพเพทักินายะอนุทิสายะเทวาอเวราอภพยาประชาอเนคาสุขีอัตานางปริหะลันตุสัพเพเหติมายะทิสายะเทวาอเวราอภพยาประชาอเนคาสุขีอัตานางปริหะลันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะเทวาอเวลาอภยาประชาอเนคาสุขีอัตานังปริหะรันตุสัพเพปุรัิมายะทิสายะมนุษาอเวลาอภยาประชาอเนคาสุขีอัตานังปริหะรันตุสัพเพปชิมายะทิสายะมนุษาอเวลาอภยาประชาอเนคาสุขีอัตานังปริหะรันตุสัพเพอุตตลายะทิสายะมนุษาอเวลาอภยาประชาอเนคาสุขีอัตานังปริหะรันตุ ส ah uh ัพเพทักขีนายะทิสายมนุษาอเวลาอพยาปชาอานีคาสุข uh ีอัตานังปริหะรันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะมนุษาอเวลาอพยาปชาอานีคาสุขีอัตานังปริหะนันตุสัพเพปชิมายะอนุทิสายะมนุษาอเวลาอพยาปชาอนีคาสุขีอัตานังปริหะนันตุสัพเพอุตลายะอนุทิสายะมนุษาอเวลาอพยาปชาอานีคา สุขีอัตนานปริหะลันตุสัพเพทัคีนายะอนุทิสัยยะมนุษสาอเวลาอัพยาประชาอกนีคาสุขีอัตนานปริหะลันตุสัพเพเหติมายะทิสัยยะมนุษสาเวลาอัพยาประชาอกนีคาสุขีอัตนานปริหะลันตุสัพเพอุปริมายะทิสัยยะมนุษสาอเวลาอัพยาประชากนีคาสุขีอัตนานปริหะลันตุ สัพเพปุรติมายาทิสายาวินิปาติกาอเวลาอภยาประชาอนนคาสุขีอัตานางปริหะรันตุสัพเพปชีมายาทิสายาวินิปาติกาอเวลาอภยาประชาอนนคาสุขีอัตานางปริหะรันตุสัพเพอุตตลายาทิสายาวินิปาติกาอเวลาอภยาประชาอนนคาสุขีอัตานางปริหะรันตุสัพเพทักขีนายะทิสายาวินิปาติกา เวลาอัพยาประชานิคาสุขีอัตนานปริหารันตุสัพเพปุรธิมายะอนุทิสายะวินิปติกาเวลาอัพยาประชาอนิคาสุขีอัตนานปริหารันตุสัพเพปชิมายะอนุทิสายะวินิปติกาเวลาอัพยาประชาอนิคาสุขีอัตนานปริหารันตุสัพเพอุตตะลายะอนุทิสายะวินิปติกาเวลาอัพยาประชาอนิคาสุขีอัตนานปริหารันตุ